หนึ่งเกมประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำของเจ้าชายหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างฟรานเชสโก ต็อตติ เกมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันสิบหก ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับ โรม่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรีย ฟรานเชสโก ต็อตติเป็นตัวสำรองและจบครึ่งแรกในเกมนั้น โรม่าตามหลังซามโดเรียอยู่ หนึ่ง ประตูต่อสอง และหลังจากที่จบครึ่งแรกครับ เกมการแข่งขันต้องถูกระงับเป็นเวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ทั้งผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองและโค้ชต่างวิ่งกันเข้าไปที่ห้องแต่งตัวครับ ยกเว้นแต่ฟรานเชสโก ต็อตติ ที่ยังคงวอร์มอยู่ที่ข้างสนามท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก และเมื่อเกมการแข่งขันกลับมาดำเนินต่อในครึ่งหลังได้ครับ ทั้งฟรานเชสโก ต็อตติ และเอเดนเซโกก็ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงต้นครึ่งหลัง นาที หกสิบเอ็ด ฟรานเชสโก ต็อตติ โชว์แอสซิสต์ระดับเวิลด์คลาสให้กับเอเดนเซโกตีเสมอให้โรม่าเป็น สอง ประตูต่อสอง และเมื่อเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บประมาณนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด เอเดนเซโกถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษและเป็นฟรานเชสโก ต็อตติที่เป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้ และทำให้โรม่าพลิกกลับเอาชนะซามโดเรียไปได้ สาม ประตูต่อสอง นี่จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในความทรงจำของฟรานเชสโก ต็อตติ เจ้าชายหมาป่าแห่งกรุงโรมที่น่าจดจำอย่างมากครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ